รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในธรรม จงมีกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง ขยายผลต่อเนื่องกับเจริญธรรมถาวร สถานีนั้นๆที่เกี่ยวข้องผูกพัน ไปสุดต่อเนื่องผูกพันกับวัดราชาธิวาส รายการอาหารกายอาหารใจต่อเนื่องเป็นเช่นเคย ถือเป็นแนวปฏิบัติที่ตั้งใจไว้ ว่าส่วนใด ยังสังคมให้ดีขึ้น ก็จะพยายามทำส่วนนั้น ให้ต่อติดและต่อเนื่องกันไว้ เป็นแนวทางเดินแห่งเป้าหมาย เรื่องกายกับใจ เป็นที่ตั้งของเหตุของผล กายกับใจเป็นที่ตั้งแห่งความดีงามของแต่ละคนแต่ละท่าน เราทั้งหลายมีโอกาส มีสถานที่ มีสิ่งแวดล้อมที่ต่อเนื่องอันดีงามและเหมาะสม เป็นโอกาสที่จังหวะให้จึงได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม ส่วนหนึ่งที่ศาลาพระราชทา ส่วนหนึ่งก็วัดวาศาสนาที่ต่อเนื่อง ผูกพันกันไว้ ในกทมต่างจังหวัด ในประเทศและต่างประเทศก็เป็นเหตุเป็นผล ที่มีส่วนกระจายขยายความดีให้กับสังคม ต่อเนื่องผูกพันกันด้วยเรื่องข้าวน้ำ เรื่องจิตใจ ผูกพันกันอย่างนี้ จึงมีส่วนนำเสนอต่อสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผ่านสื่อวิทยุ สื่อทีวี สื่ออินเทอร์เน็ต ตลอดทั้งสิ่งตีพิมพ์ เป็นความจงใจตั้งใจที่จะมีส่วนส่งเสริมสนับสนุน ในนามหมู่คณะ มูลนิธิศาลาพระราชทา มูลนิธิถาวรจิตตถาวโรมาลัย สมาคมเทิดทูนพระรัตนตรัย ชมรมรักษาและส่งเสริมพุทธศาสนา งานกระจายขยายผล โครงการเมืองสกลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นจุดนำต่อเนื่องกันไว้ มีโรงสีข้าวพระราชทาน มีน้ำดื่มถาวรนิมิต เป็นที่สุดของกิจกรรมที่ตั้งใจ ไปสู่การศึกษา ก็มีโรงเรียนอนุบาลถาวรนิมิต โรงเรียนถาวรนิมิต โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม เป็นความตั้งใจจงใจที่จะมีส่วน กระจายขยายต่อเนื่องกับวัดที่ผูกพัน หกสิบสอง วัดก็ยังต้องต่อเนื่องเป็นเช่นเดียวกัน ผูกพันด้วยกิจกรรม ผูกพันด้วยแนวปฏิบัติ เป็นภารกิจที่พยายามต่อเนื่องกันไว้ ทุกภาคส่วนเป็นส่วนหนึ่งแห่งความผูกพัน แม้จะน้อยก็เป็นบุญกุศล แม้จะมากก็เป็นความดีเฉพาะตน ซึ่งสาธุชนคนดีทั้งหลาย เปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมกิจกรรมกัน จึงผูกพันมาอย่างสม่ำเสมอ ในรอบ สี่สิบหก ปี ความดียังปรากฏคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอปลาย บนเป้าหมายเดียวกัน บนจุดประสงค์เดียวกัน เรามาสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดูแลเรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องการศึกษาเรื่องจิตใจ เรื่องปลอดสารพิษ เรื่องให้อภัย มีธนาคารโคกระบือและช้าง เป็นที่สุดปลูกและรักษาป่า เป็นความงดงามแห่งการอยู่ในสังคม กิจกรรมจึงตั้งไว้ประสานไว้ ให้ทุกภาคส่วนผู้มีจิตเป็นกุศล ผู้มีใจเป็นธรรม ได้มีส่วนน้อมนำ กระจายขยายผลต่อเนื่องกันไว้ เป็นที่แน่ใจได้รับการสนับสนุน ได้รับการส่งเสริมดีงามมาตลอดรอดฟัง ในรอบ ยี่สิบ ปี กิจกรรมเกิดขึ้น งานก็ยังอยู่และยังอยู่ต่อเนื่องกันไป อย่างน้อยที่ผูกใกล้ชิด ก็ สิบเจ็ด จังหวัดเป็นต้นเป็นเหตุ มีคำว่าสหกรณ์ถาวรบริการ สหกรณ์การเกษตรถาวรพัฒนาจำกัดจังหวัดนั้นๆ ซึ่งมีผลต่อเนื่องกับสังคม เป็นกิจกรรมที่ทำอย่างไม่หยุดไม่หย่อน และผูกไว้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะเป็นงานสนองงาน ขยายผลงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงมีโรงสีข้าวพระราชทาน มีงานที่ต่อเนื่องอย่างนี้จนกว่าจะหาไม่ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องทำ เพราะเป็นบุญกุศล เป็นความดีที่ผูกพัน เป็นที่สุดกิจกรรมทุกวัน ก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร ร่วมกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ ร่วมกิจกรรมรับศีลห้ารับศีลแปด ตามกำลังศรัทธาแห่งตนของตน ร่วมกิจกรรมถวายสังฆทานอย่างต่อเนื่องไม่ขาด เป็นส่วนหนึ่งแห่งสะพานบุญสะพานกุศล เปิดโอกาสให้ทุกรูปทุกนาม ได้มีส่วนกระจายถวายสังฆทาน เพื่อกระจายสู่ชนบททั้งในกทมต่างจังหวัด เป็นที่สุดทั้งในต่างประเทศและต่างประเทศก็ต่อเนื่องกันอย่างนั้น เป็นความดีงามของเราทั้งหลาย ซึ่งมีเป้าหมายเป็นเช่นเดียวกัน จะใกล้จะไกล จะเหนือจะใต้จะดอกอีสาน ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ใต้ก็ระนอง เหนือก็น่าน อีสานก็มุกดาหารกาฬสินธุ์เป็นต้น ตะวันออกก็จันทบุรี เป็นที่สุดกทม ก็เริ่มต่อจากประเวศ วัดขุนแม่จัน ไปที่สุดสำคัญ คือราชบุรี วัดป่าศรีถาวร บางแพเป็นความตั้งใจกันไว้ สาธุชนคนดีทั้งหลาย ก็มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย จึงให้งานเดินอย่างมีเป้าหมาย เดินอย่างมีคุณภาพ เดินอย่างมีประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ บนความตั้งใจดีของเราแต่ละคน ผู้มีจิตเป็นบุญกุศล ผู้มีใจเป็นธรรม พยายามบอกกับตนเองว่า เราจะเป็นส่วนหนึ่งแห่งบุญกุศล เราจะเป็นส่วนหนึ่งแห่งความดีงามในสังคม เชื่อว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราจำต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมมันเป็นบุญกุศล อันเป็นความดีงามที่ผูกพันกันไว้ โดยพวกเราเพื่อพวกเราเป็นที่ก่อเกิด แห่งการบุญการกุศล สาธุชนคนดีทั้งหลาย จึงเปิดใจให้กิจกรรมเกิดขึ้นต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสายทุกวัน ที่ศาลาพระราชทานีนั้น มีข้อปฏิบัติที่กระจายขยายอย่างไม่หยุดไม่หย่อน สามร้อยหกสิบห้า วันก็มีกิจกรรม เด่นที่สุดคือวันพระ วันอาทิตย์ ภารกิจก็มีอย่างนั้น เสริมด้วยวันอังคารต้นเดือนก็มีภารกิจก่อบุญกุศล กราบอาราธนาคณะสงฆ์จากวัดต่างๆ มาเจริญพุทธมนต์ฉันเพล การนี้นั้นกิจกรรมการฟังอ่านฟังธรรม เก่าไปใหม่มาก็ยังเหมือนเดิม มีฟังฟังธรรมฟังเทศน์ ทุกวันพิเศษนั้น วันอาทิตย์ และวันพระ วันอังคารเติมข้อปฏิบัติให้เป็นพิเศษ กับผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ในข้อปฏิบัติต่อเนื่องซึ่งกันและกัน ซึ่งเป้าหมายก็ต้องการให้บุญกุศล ให้บารมีเต็มให้ความดีพร้อม จึงมาสู่ศาลาพระราชทานอย่างไม่หยุดไม่หย่อน และเชื่อว่าจะต้องทำอย่างนี้ไป ถึงกับชีวิตจะหาไม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม หากแม้กิจกรรมจะเพิ่มจะเสริมอย่างไร ชาวศาลาพระราชทา ก็ยังคงไว้ซึ่งวันเวลาที่ถูกกำหนด เป็นปฏิทินปฏิบัติต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน เป็นปักเป็นฐานเป็นงานเป็นการของเราทุกคน จึงมีส่วนร่วมข้อปฏิบัติเดียวกัน มีชีวิตที่ผูกพันด้วยกิจอันเป็นกุศล ย้ำจุดเด่น เติมให้เป็นป่าร่มรื่น เมื่อเราทั้งหลายเดินเข้าวัด ก็จะรู้ว่ามีป่าร่มรื่น มีความเย็น มีความน่าอยู่ พอสมควรแก่สภาวะสิ่งแวดล้อม จึงเป็นเขตสวนป่าศาลาพระราชทาไว้ ต่อติดกับวัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร เป็นความดีงามของเราทุกคน ได้มามีส่วนเติมเสริมความดีซึ่งกันและกัน โดยการนำของพระเดชพระคุณอาจารย์ พระธรรมทัชมุนีอมรญาโนตโย ผู้เป็นเจ้าเจ้าวาด ผู้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม มีภาระหน้าที่ดูแล คณะสงฆ์ที่ต่อเนื่อง ในส่วนหนึ่งของประเทศไทย มีส่วนหลักไว้ คือภาคอีสาน เป็นงานของรองเจ้าคณะภาค เป็นภารกิจต้องทำต่อเนื่องกันไม่หยุดไม่หย่อน เป็นที่สุดการส่งเสริมสนับสนุน ของหมู่เราชาวศาลาพระราชทา ในนามมูลนิธิถาวร ก็ยังส่งเสริมสนับสนุนทุกกิจกรรมต่อสังคมน้อยสังคมใหญ่ เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อความดีงามของเราทุกท่าน ที่มาเกี่ยวข้องผูกพันกันไว้ เพราะต่างคนต่างก็ต้องการบุญกุศล ต่างคนต่างก็ต้องการความดีงามใส่ตนของตน จึงเปิดใจและให้โอกาส มีส่วนรู้รับผิดชอบในกิจกรรมที่ศาลาพระสถา ที่วางกำหนดการไว้ ในรอบวัน ในรอบสัปดาห์ ในรอบเดือนปีทั้งปี ก็มีกิจกรรมอย่างไม่ขาด เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อความดีของผู้เกี่ยวข้องผูกพัน จึงมั่นใจต่อการเติมไม่หยุด มั่นใจในการเติมไม่หยุดจะมีผลเป็นที่สุดแห่งความสุขเป็นที่สุดแห่งความสำเร็จ เป็นความตั้งใจไว้อย่างนั้น ในการเดินทางของพวกเราทุกคน ต้องเดินทางด้วยพื้นฐานเดียวกัน หนึ่งนั้นคือต้องเป็นผู้มีส่วนเสียสละ มีส่วนเสียสละ ส่วนตนเพื่อส่วนรวม นั่นเป็นหลักเป็นฐาน ส่วนสองนั้น ต้องมีความอดทนเป็นเลิศ ในธรรมะปฏิบัติของเราทุกวัน จึงใช้ความขยัน ใช้ความอดทน ใช้ความจริงจังและจริงใจต่อตน และทุกคนที่เกี่ยวข้องผูกพัน เชื่อว่าทุกรูปแบบของผู้อยู่ร่วมกัน จะมีกิจกรรมต่อเนื่อง ไม่ว่าท่านจะอยู่ตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใด หมู่บ้านใดที่ไหนเมื่อไร ท่านก็มีสิทธิ์เท่ากัน ที่จะเติมบุญเสริมกุศลให้กับตนของตน โดยกิจกรรมรอบสัปดาห์ก็มีวันพระ รอบเดือนก็มีประเพณีปฏิบัติ ปีทั้งปีก็มีกิจกรรมตามวาระหน้าที่ ที่โลกสมมุติให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นกิจจลักษณะเป็นพิเศษของงานนั้นๆเชื่อว่าผู้ชมและผู้ฟังทุกหมู่เหล่า ได้มีส่วนร่วมกิจกรรมอย่างไม่ขาดสาย เป็นเป้าหมายแห่งความดีงามโดยตรง สาธุชนคนดี ผู้มีจิตเป็นบุญกุศล ผู้มีความปรารถนาดีต่อตนและสังคม เชื่อว่าได้มีโอกาสร่วมมรรคร่วมผล ร่วมบุญร่วมกุศล อย่างไม่ขาดสาย อย่างต่อเนื่องกันอยู่ หมู่เราเข้าใจ ว่าเรามาด้วยอำนาจบุญ เราอยู่ด้วยอำนาจบุญ เราก็จะอยู่ต่อไปด้วยอำนาจบุญ ต่อแม้ต้องตายเกิดมาใหม่ เราก็เชื่อว่าจะดีกว่าเดิม เพราะอำนาจบุญ อำนาจกุศล ที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติปฏิบัติมาไม่หยุดไม่หย่อน ตามกำลังบารมีของเราแต่ละวัน ไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนตำบลใดกัน เราก็มีกิจกรรมอย่างนี้ ในรอบวัน ในรอบสัปดาห์ ในรอบเดือน ในรอบปี มีข้อปฏิบัติอันไม่สงสัย ว่าเราทำมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเราทุกหมู่เหล่า บนกิจกรรมที่เราตั้งใจกันไว้ บนทิศทางแห่งความดีงามของเราทุกคน มีเป้าหมาย มีจุดนัดพบ เป็นที่สุด เป็นเช่นเดียวกัน หวังเติมบุญ หวังเสริมกุศล เติมดีเสริมดีให้กับตนของตน ด้วยกิจกรรมนั้นๆ ตามกำลังเวลาและโอกาสแห่งตนของตน ที่มีส่วนมาร่วมกิจกรรมกัน อย่างศาลาพระสถา และอย่างวัดนั้นๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพัน เชื่อว่าทุกท่านได้ปฏิบัติกระทำ ดีแล้ว ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกต้อง เป็นแนวทางที่ประเสริฐ ในชาติการเกิดของพวกเราทั้งหลาย จึงให้โอกาสกับตนเอง ได้มีส่วนร่วมกิจกรรม ในประเพณีปฏิบัติ ในรอบเดือน ในรอบปี เป็นประเพณีจำต้องทำ เป็นกิจกรรมที่ต้องเติมต้องเสริมกัน เป็นความเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้นั้น มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเราดีขึ้น มีมีผลต่อการยกฐานะของเราดีขึ้น เพราะเรามีกายสามัคคี มีกายอันแสดงออกด้วยความปรารถนาดีต่อหมู่ต่อคณะ วจีสามัคคี ตั้งไว้ด้วยความปรารถนาดีต่อหมู่ต่อคณะ ต่อที่สุดมโนกรรม ก็มีใจน้อมน้าวสู่ความดีงามทุกหมู่เหล่า มีความมั่นใจในความดีแห่งกันและกัน เราจึงมาสู่ธรรมปฏิบัติ อย่างวัดนั้นๆ หมู่บ้านนั้นๆ กิจกรรมนั้นๆ ที่ถูกกำหนดขึ้น ด้วยรูปแบบแห่งข้อปฏิบัติของคณะกรรมการ ในวัดในบ้านแห่งตนของตน เชื่อว่าทุกท่านทุกคนได้ประกอบกระทำอย่างนั้น ต่อเนื่องกันอยู่ ถือว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ถือแปลว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ ถือว่าเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศล ถือว่าเป็นการเสริมความดีแข่งกันและกัน ด้วยกิจกรรมที่ทำกันไม่หยุดไม่หย่อน จึงปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน จึงปรากฏเป็นงานเป็นการ จากน้อยก็กลายเป็นมาก จากมากก็กลายเป็นมาก เพราะเราช่วยกันไม่หยุดไม่หย่อน เส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของพวกเราก็ได้ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้ด้วยกิจกรรม ในรอบเดือนในรอบปี เป็นที่สุดต่อเนื่องกับวัน เราก็มีกิจกรรมเติมเสริมไม่หยุด วันพระ วันหยุด วันคล้ายวันเกิด และวันคล้ายวันจากของผู้มีพระคุณแห่งตนของตน เราก็ถือโอกาสส่วนนี้นั้นเติมบุญเสริมกุศล เติมดีเสริมดีให้กับตนของตน โดยข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สุโคปุญญสาอุจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ เชื่อและแน่ใจว่าทุกคนได้สั่งสมบุญอย่างไม่หยุดไม่หย่อน จึงมีผลต่อคำว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิท่าโหนติปานีนันติ บุญจะเป็นที่พึ่งทั้งปัจจุบันและอนาคต แม้เราอยู่ก็จะดีขึ้น อยู่ต่อไปก็จะดีขึ้น แม้ชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เก่าก็ไปใหม่ก็มา วันนี้เราเริ่มทุกวัน วันนี้เราตั้งใจทุกวัน และแสดงออกซึ่งพฤติกรรมว่าเป็นมรรคเป็นผล ว่าทางนี้เป็นทางเลือกของเราทุกวัน ว่าเราเลือกจะสร้างบุญกุศล เราเลือกจะสร้างความดีงามใส่ใจของตน จึงเปิดโอกาสไว้ ผ่านสื่อวิทยุ สื่อวิทยุถาวรเจริญธรรม สื่อวิทยุเพื่อพุทธศาสนาและสังคม แห่งวัดราชา เป็นที่สุดพยายามกระจายขยาย ทีวีวิทยุสิ่งตีพิมพ์ อินเทอร์เน็ตอย่างต่อเนื่อง เป็นแนวทางที่กระจายขยายความดีซึ่งกันและกัน ใกล้ก็มีส่วนส่งเสริม ไกลก็มีส่วนกระจายขยาย เป็นที่สุดในกทมต่างจังหวัด ในประเทศต่างประเทศ ก็พยายามกระจายขยายอย่างมีเหตุมีผล การปรารภธรรมมาก็สมควรแก่เวลา ด้วยอำนาจแห่งทานด้วยอำนาจของศีลด้วยอำนาจแห่งภาวนา ด้วยอำนาจศีลสมาธิปัญญาที่ทุกรูปทุกนามได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาดีตลอดรอดฟัง ขอประมวลมาเป็นพลังแห่งความดีดลบันดาลให้ทุกท่านผู้ชมและผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงได้ซึ่งความสมบูรณ์บริบูรณ์ในการเกิดจงได้สิ่งที่ประเสริฐในการเกิดจงได้ซึ่งคำว่าดวงตาเห็นธรรมดังที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอยู่ต่อเนื่องเอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขขอความสำเร็จจงเกิดจงมีกันทุกท่านทุกคนจงทุกประการด้วยเทอญการแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี
ณสถานที่แห่งนี้ มีความสงบเย็น ท่ามกลางแมกไม้ธรรมชาติ เป็นธรรมอุทยานกลางพระนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันไพศาล เพื่อพุทธศาสนิกชน จักได้ปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนาสัมมาปฏิบัติตามพุทธวิธี ณ สัปปายสถานนาม ศาลาพระราชศรัทธา วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ถนนพระรามหนึ่ง เขตปทุมวัน กรุงเทพ ณ ธรรมสถานแห่งนี้มีการอบรมธรรมปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละสามเวลา คือ เจ็ดถึงแปด นาฬิกา สิบสองถึงสิบสาม นาฬิกา และ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาฬิกา สำหรับในวันอาทิตย์ จักได้อาราธนาพระวิปัสสนาจารย์ พระเถรานุเถระจากจังหวัดต่างๆมาแสดงธรรมเป็นกรณีพิเศษ ในช่วงเวลา สิบสามถึงสิบห้า นาฬิกาเดือนละสองครั้ง สอบถามรายละเอียดได้ที่ มูลนิธิศาลาพระราชศรัทธา โทรศัพท์ สองห้าสามแปดแปดสองสอง และ สองห้าสองห้าสี่หกห้า